สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเป็นคำถามเรื่องปลั๊กตรงรุ่นนะครับ ผมจะมาอธิบายให้ฟังว่าปลั๊กตรงรุ่นมันมีประโยชน์ยังไงบ้างครับ แล้วก็วิธีการใช้นะครับ รวมทั้งหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ก่อนอื่นเลยต้องมาบอกก่อนว่าอันนี้เป็นปลั๊กเดิมของโรงงานนะครับ ที่ยังไม่ได้ตัดต่อนะครับผม ถ้าตัดต่อมาแล้วเนี่ยมันจะตัดหัวตรงนี้ทิ้งไปแล้วนะครับ ตรงนี้จะเป็นสายที่ไม่มีหัวต่อแล้วครับ อันนี้คือตัดไปแล้ว ถ้าเกิดเป็นปลั๊กลักษณะอย่างนี้มาเนี่ยก็ไม่สามารถใช้ปลั๊กตรงรุ่นได้นะครับผมโอเค อันนี้ในกรณีที่มันมาเป็นปลั๊กเดิมของโรงงานนะครับปลั๊กตรงรุ่น อันนี้คือเป็นปลั๊กที่จะต่อครับกับจอระบบเครื่องเสียง Android นะครับผมสังเกตครับ อันนี้เป็นปลั๊กโตโยต้านะครับ แต่ละรุ่นก็จะไม่เหมือนกันนะครับหน้าตา อันนี้ก็เป็นปลั๊กอีกตัวหนึ่งนะครับ เสียบเลยเห็นไหมครับ แล้วก็ ตัวนี้ครับ นะครับผมก็จะต่อเข้ากับเครื่องเสียงระบบ Android เลยนะครับ สังเกตว่าจะไม่มีการตัดต่อปลั๊กสายไฟใดๆทั้งสิ้นนะครับผม ฮะสำหรับรถที่มี control พวงมาลัยนะครับ บางรุ่นเนี่ยก็ต้องมีการแยกสายไฟไปนะครับ นะครับ ไปที่ control พวงมาลัยนะครับผมแต่ก็จะนะครับผมไม่ต้องตัดตัวปลั๊กตรงรุ่นเหมือนกัน อันนี้ขึ้นอยู่กับแต่ละรุ่นนะครับ บางรุ่นต้องแยกสายไฟไป บางรุ่นไม่ต้องแยกนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นคำถามเกี่ยวกับปลั๊กตรงรุ่นนะครับ ประโยชน์ของมันคือหนึ่งนะครับไม่ทำให้ประกันรถนะครับที่มาจากโรงงานเสีย นะครับผมเพราะว่าไม่ไม่ได้ไปตัดไม่ได้ไปรบกวนระบบไฟใดๆทั้งสิ้นนะครับสองนะครับผมป้องกันการช็อตครับ เนื่องจากว่าเป็นปลั๊กตรงรุ่นนะครับสามเรื่องความสวยงาม นะครับผมโอเค เดี๋ยวยังไงมีคำถามนะครับใดก็ inbox เข้ามาถามได้นะครับ เดี๋ยวเราจะค่อยๆทยอยอธิบายนะครับ ประโยชน์สาระความรู้นะครับ เกี่ยวกับเครื่องเสียงระบบ Android นะครับว่ามีประโยชน์นะครับ มีตรงไหนบ้างเป็นข้อข้อที่ต้องสังเกตนะครับผมโอเค เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ